เพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับดนตรีไร้ขอบเขตนะครับก็คือเป็นการสรุปในส่วนของภารกิจในสัปดาห์ที่สองนั่นเองนะครับสำหรับในสัปดาห์ที่สองนี้จะมีภารกิจอะไรนะครับให้เราได้ทำบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปที่คำว่ากิจกรรมครับ จากนั้นนะครับมองทางด้านขวามือครับเลือกไปที่คำว่าภารกิจครับ จากนั้นนะครับมาทางด้านซ้ายมือครับเลือกคำว่าพิเศษครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่หัวข้อดนตรีไร้ขอบเขตสองนะครับดนตรีไร้ขอบเขตสองนะครับให้เราทำการกดไปได้เลยครับ อ่าพอเรามาอยู่หน้านี้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของภารกิจนะครับในสัปดาห์ที่สองนะครับของดนตรีไร้ขอบเขตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในสัปดาห์ที่สองนี้ครับเขามีภารกิจอะไรให้เราได้ทำกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นะครับสำหรับในภารกิจแรกนะครับเขาบอกว่าให้เราทำการล็อกอินนะครับให้ครบสามวันนะครับเราจะได้รับตัวโน้ตเนี่ยสองชิ้นนะครับ ภารกิจต่อมาครับทำการล็อกอินให้ครบห้าวันนะครับเราจะได้รับตัวโน้ตเนี่ยสามชิ้น นะครับ ภารกิจต่อมาครับ ทำการล็อกอินให้ครบเจ็ดวันนะครับเราจะได้รับตัวโน้ตเนี่ยสี่ชิ้นนะครับ ทำการล็อกอินนะครับในวันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับเราจะได้รับตัวโน้ตเนี่ยหกชิ้นนะครับทำการล็อกอินในวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับเราจะได้ได้รับตัวโน้ตหกชิ้น เล่นยี่สิบแมตช์นะครับในโหมดใดก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Battle Royale ก็ได้ Multiplayer ก็ได้นะครับเล่นให้ครบยี่สิบแมตช์นะครับเราก็จะได้รับตัวโน้ตเนี่ยเพิ่มอีกหกชิ้นต่อมานะครับอยู่รอดเป็นสามคนสุดท้ายใน Battle Royale เนี่ยห้าครั้งอยู่รอดเป็นสามคนสุดท้ายนะครับใน Battle Royale เนี่ยห้าครั้งหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องนะครับติดหนึ่งในสามนะครับในการลงเล่น Battle Royale หมายความว่าเพื่อนๆจะต้องเป็นสามคนสุดท้ายนะครับของตานั้นๆเพื่อที่เราจะผ่านในส่วนของภารกิจนี้นั่นเอง นะครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราจะได้รับในส่วนของตัวโน้ตเนี่ยเพิ่มอีกหกชิ้นนะครับ ในส่วนภารกิจต่อมาครับทำการเล่นกับเพื่อนนะครับห้าแมตช์หรือห้าครั้งนะครับเราจะได้รับตัวโน้ตเนี่ยเพิ่มอีก สี่ชิ้นด้วยกันนะครับต่อมาครับทำการสังหารศัตรูด้วยระเบิดนะครับ ทำการสังหารศัตรูด้วยระเบิดที่ชื่อว่าเทอร์ไมต์นะครับสิบครั้งหรือสิบคนหรือสิบคนนะครับเราจะได้รับในส่วนของตัวโน้ตเนี่ยเพิ่มอีกสี่ชิ้น อ่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับจะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ อ่าเป็นแบบนี้นะเป็นระเบิดแบบนี้นะครับให้เราใช้ระเบิดที่ชื่อว่าเทอร์ไมต์เนี่ยสังหารศัตรูนะครับให้ได้สิบครั้งหรือสิบคนนะครับเราก็จะได้รับตัวโน้ตเนี่ยเพิ่มอีกสี่ชิ้นนะครับลงเล่นในด่านของ multiplayer นะ นะครับต่อมาครับ ได้ เอ็ม วี พี นะครับได้ เอ็ม วี พี ห้าครั้งใน multiplayer นะครับได้ เอ็ม วี พี ห้าครั้งในโหมดของ multiplayer คำว่า เอ็ม วี พี นี่หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเรามีจำนวนในการ kill ศัตรูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเยอะที่สุดภายในทีมของเราเองนะครับถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราจะได้รับในส่วนของตัวโน้ตเนี่ยเพิ่มอีกสี่ชิ้นย้ำนะครับคำว่า เอ็ม วี พี ก็คือคนที่สังหารศัตรูได้มากที่สุดภายในเกมนะครับคนคนนั้นก็จะได้ เอ็ม วี พี ไปนั่นเอง นะครับ ต่อมาครับในส่วนของภารกิจสุดท้ายหรือว่าภารกิจไร้ดนตรีไร้ขอบเขตในสัปดาห์ที่สองนี้นะครับก็คือให้เราใช้ให้เราสังหารยี่สิบครั้งนะครับ ด้วยอาวุธ มาลี ในโหมดใดก็ได้ ผมเคยบอกผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับคำว่ามาลีเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่ามีดเนาะแต่ภายในเกมเนี่ยคำว่ามาลีนะครับเขาหมายถึงอาวุธระยะประชิดอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นมีดนวมดาบคาตานะ ขวานพวกนี้เป็นต้นครับเราสามารถใช้ได้หมดเลยให้เราทำการใช้อาวุธระยะประชิดนะครับอะไรก็ได้หรือจะใช้มีดก็ได้นะครับสังหารศัตรูให้ได้ยี่สิบครั้งนะครับเท่านี้ครับเราก็จะผ่านในส่วนของภารกิจตัวนี้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราจะได้รับในส่วนของตัวโน้ตเนี่ยเพิ่มอีกสี่ชิ้นนะครับ อ่า และนี่นะครับก็คือทั้งหมดนะครับของภารกิจนะครับดนตรีไร้ขอบเขตนะครับในสัปดาห์ที่สองก็มีประมาณนี้นะครับมีเท่านี้นะครับถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย